ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับวันนี้ผมก็ได้นำมาตัวเลขนะครับ จับชุดสองตัวนะครับบนล่างนะครับ นำมาให้ท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ สูตรของเราก็ ก็เข้ามาแล้วที่เก้างวดนะครับเก้างวดผ่านนะครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบนะครับก็ ลองดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบตัวไหนก็จัดนะครับไม่ชอบก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับตามสถิติของเราก็ตามสูตรของเราก็ว่าไปตามสูตรนะครับเลขที่ออกมาแล้วก็คำนวณ มาคำนวณต่อนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับ ตัวเลขของเรานะครับเลขที่ออกมานะครับก็ สามเก้าห้าล่างสี่สามนะครับเราใช้สามบวกสี่นะครับ เก้าบวกสี่นะครับสามบวกสี่นะครับเราก็ได้มาที่เจ็ดนะครับ เจ็ดเราจะบวกหกนะครับบวกหกทุกครั้งนะครับบวกหกบวกหกนะครับ บวกหกเราก็ได้สามนะครับสามบวกสองเราก็ได้ห้าเพิ่มแต้มมาเป็นหกนะครับ เราใช้หกนะครับยกมานะครับมาบวกหกนะครับเราก็ได้สองนะครับลดแต้มมาเป็นหนึ่งและศูนย์นะครับ กันไว้คือเลขสามนะครับก็จากสองมาเป็นสามนะครับกันเอาไว้นะครับเผื่อ เขาจะมานะครับ เลขที่ออกมานะครับหกศูนย์สามล่างเจ็ดเก้านะครับเราเข้ามาที่ศูนย์สามนะครับก็เข้ามาที่เลขบนนะครับ ต่อมานะครับเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เลขที่ออกมาหกศูนย์สามล่างเจ็ดเก้านะครับ ใช้เก้าบวกสี่นะครับก็ได้มาที่สาม สามบวกหกเราก็ได้มาที่เก้านะครับบวกสองก็ได้หนึ่งและสองนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเรายกสองมานะครับสองบวกหกนะครับเราก็ได้มาที่แปด เจ็ดหกนะครับกันไว้คือเก้านะครับเลขที่ออกมาก็คือหกสองหกล่างเจ็ดแปดนะครับก็เข้ามาที่หกสองนะครับ ต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับเราใช้แปดบวกสี่ก็ได้ได้สองนะครับสองบวกหกก็ได้แปดนะครับแปดบวกสองก็ได้ศูนย์ หนึ่งนะครับ ยกหนึ่งมานะครับหนึ่งมาก็บวกหกเราก็ได้เจ็ดหกห้านะครับกันเอาไว้ก็คือเลขแปดนะครับเลขที่ออกมาก็สี่แปดหนึ่งล่างเก้าศูนย์นะครับก็เข้ามาที่ตกกันนะครับก็มีอยู่ครั้งนะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับอ่าเก้าแปดแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งหกนะครับก็หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ศูนย์หก หกศูนย์นะครับเข้ามาที่ลึกล่างนะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่เก้าสามนะครับเข้ามาที่เก้าสาม สี่สองนะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่ศูนย์สี่นะครับห้าศูนย์สี่ล่างสามหนึ่งนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับเราได้มาที่หนึ่งสามสี่นะครับส่วนด้านนี้ได้มาที่ศูนย์เก้าแปดนะครับก็เลขที่ออกมาก็คือห้าศูนย์สามล่างแปดเก้านะครับก็เข้ามาที่ศูนย์สามนะครับ ครับแล้วก็คำนวณเหมือนเดิมนะครับเลขที่ออกมาห้าเก้าสามนะครับล่างสี่สองเราใช้สองบวกสี่นะครับก็ได้มาที่หก หกบวกหกเราก็ได้มาที่สอง สองบวกสองก็ได้สี่นะครับ เพิ่มแต้มมาเป็นห้านะครับส่วนด้านนี้นะครับเรายกห้ามานะครับห้ามาบวกหกนะครับแล้วก็ได้หนึ่งศูนย์เก้านะครับอ่าเราลดแต้มลงมานะครับเลขที่ออกมาก็คือศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับ สำหรับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับห้าศูนย์สี่ล่างสามหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสี่เราก็ได้ห้านะครับห้าบวกหกเราก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองก็ได้สามนะครับเพิ่มแต้มมาเป็นเลขสี่นะครับ สี่นะครับเรายกมานะครับบวกหกคงที่เราก็ได้มาที่ศูนย์นะครับลดแต้มมาเป็นเก้าและแปดนะครับ เลขที่ออกมาห้าศูนย์สามล่างแปดเก้านะครับก็เข้ามาที่ศูนย์สามนะครับ มาดูงวดนี้นะครับ ห้าศูนย์สามล่างแปดเก้านะครับเราใช้เก้าบวกสี่นะครับได้มาที่สามนะครับสามบวกหกเราก็ได้มาที่เก้าบวกสองก็ได้หนึ่งและสองนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราใช้สองนะครับ สองยกมานะครับบวกหกคงที่นะครับเราก็ได้แปดลดแต้มเป็นเจ็ดและหกนะครับก็ จับชุดก็ได้มาที่แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสองนะครับ เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองแล้วก็หกเก้า หกหนึ่ง หกสองนะครับก็ ลองดูเป็นแนวทางนะครับตามสถิติของเราก็ยังเดินดีมาตลอดนะครับเก้างวดนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบนะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ครับก็จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับที่มีอยู่เก้า ห้า แปด เก้านะครับแล้วก็แปด หนึ่ง แปด สองนะครับ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สองนะครับแล้วก็หก เก้า หก หนึ่ง หก สองนะครับก็เลขมีอยู่เก้าชุดนะครับ เก้าชุดด้วยกันนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ครับก็เอาไปดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับตัวเลขนะครับก็น่าจะมีหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองก็ลองไปพิจารณาดูนะครับถ้าหนึ่งมานะครับก็มีหนึ่งแปดแปดหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่งนะครับ สองมาก็คือสอง แปด สอง เจ็ด สองนะครับหก สองนะครับก็มีอยู่เน้นๆออกมาก็ หกชุดนะครับก็ลองไปพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจะลงทุนนะครับ ครับก็ มาแนะนำตามสูตรนะครับ มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ธรรมดานะครับดูเป็นแนวทางเอาไว้นะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ